โลฮะวันนี้มา stream เกม ROV Garena ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ROV Garena นะครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> ไม่มีใครดูอีกแล้วครับ แล้ว เครื่องไม่ค้างครับเครื่องไม่ค้าง มาสนุกกันเถอะ เครื่องค้างวะเนี่ยอ๋อ มาบอกว่า เกม Garena อยากเล่นก็เล่นนะครับสำหรับวันนี้บาย